สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูอ้อมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำที่มีรอหันนั่นเองนะคะคำที่มีรอหันเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังและไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คำที่มีรอหันนะคะ รอหันหรือที่เราเรียกว่า รอเรือสองตัวนะคะ รอเรือสองตัวเขียนติดกันนะคะ คือแบบนี้เราเรียกเขาว่ารอหันนั่นเองนะคะ เราเรียกเขาว่ารอหันนั่นเอง โดยเขียนรอเรือสองตัวติดกันนะคะ ชนิดของคำรอหันนะคะ ก็คือคำรอหันที่มีตัวสะกด ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะครับที่ไม่มีตัวสะกดก่อน แล้วก็คำรอหันที่มีตัวสะกด นะคะ เดี๋ยวนักเรียนตั้งใจฟังนะคะ ตั้งใจฟังและตั้งใจดูคลิปวิดีโอให้จบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดก่อน คำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะอ่านออกเสียงเป็นอะนะคะ อ่านออกเสียงสระเป็นอะ และอ่านออกเสียงตัวสะกดเป็นมาตราแม่กนนั่นเองนะคะ เช่นคำว่าอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้กอแล้วก็ตามด้วยรอหัน แสดงว่าเขา ทำไมคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ แต่ว่าให้เอารอเรืออีกตัวหนึ่งออกเสียงเป็นอะ ก็คือไม่หันอากาศ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสะกดก็คืออยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ มาตราแม่กนอ่านว่ากัน สอเสือกะรอเรือสองตัวก็คือรอหันอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าสัน ถ้าเป็นแบบนี้คอควายกะลัน นักเรียนบอกนักเรียนไม่ต้องออกเสียงตัวคอควายกะลันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันว่าถ้า กาลันไปกำกับอยู่พยัญชนะตัวไหนพยัญชนะนั้นจะไม่ออกเสียงทันทีนะคะ เช่นคำนี้ก็คือคำว่า ขัน ขัน จันยา เห็นไหมคะ จันยา จัน ยา จันไม่มีตัวสะกด มันญาติ มันญาติ จำไว้เลยว่าจำไว้นะคะ เพราะว่ามันจะมีออกข้อสอบจำไว้เลยว่าถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ ให้อ่านเป็นไม้หันอากาศหรืออะแล้วก็ออกเสียงตัวสะกดคือตัวนอหนู ที่เขาเรียกว่าอะนั่นเองนะคะ อย่างเช่นกรรไกรสัน ขัน จันยา มันญาติ ของคำรอ หันที่มีตัวสะกดคำว่า หันษา พัญญา นักเรียนดูคำไว้นะคะ เพราะว่าเราจะมี แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแล้วก็จะมีข้อสอบให้นักเรียนทำด้วยนะคะ นะคะถ้ามีกำกับพอสำเภากำกับอยู่แสดงว่า พอสำเภากาลันเนี่ย ถ้ามีการันกำกับอยู่ตรงพยัญชนะตัวไหนก็ตามจำไว้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่อง คำที่มีการันนะคะ ก็คือจะไม่ออกเสียงตัวนั้นนะคะ คันก็คือเราตั้งท้องนั่นเอง กันโชค กันโชค ทัด ไม้บรรทัด บันเห็นไหมคะคำว่าบัน บรรเลง บรรเลง เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันหรืออ่านตามคุณครูไปนะคะสำหรับคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเอง พรรษา อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูหรืออ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ บรรดา บรรทัด บรรณารักษ์ สวรรค์ อัศจรรย์ บรรยาย สรรเสริญ จัญญา จัดสรร สรรหา บรรยากาศ สังสรรค์ บรรทม ครรลอง อาถรรพ์นี่คือคำตัวอย่างของคำรอหันที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำรอหันที่มีตัวสะกด เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะคำที่ใช้รอหันมีตัวสะกด อ่านออกเสียงสระเป็นเสียงอะอีกแล้วนะคะ และอ่านออกเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของคำนั้นๆ เช่น ออกเสียงอะก็จริง แต่ว่าตัวสะกดจะเป็นตัวไหนก็ช่าง ให้นักเรียนอ่านออกเสียงไปตามตัวสะกดมาตรานั้นๆได้เลยนะคะ คำลอหันมีตัวสะกด เช่นคำว่า พัก คอควาย นักเรียนเห็นไหมคะ คอควายอยู่ในมาตราแม่กก นักเรียนก็อ่านออกเสียงเป็น เห็นไหมคะ มีไม้หันอากาศ แล้วก็มีตัวสะกดตัวนั้นก็คือ มาตราแม่กก นั่นเองนะคะ ต่อมาพัน นักเรียนสังเกตคำนะคะ สังเกตคำพัน นอเนน สะกด นักเรียนก็อ่านออกเสียงเป็น พันได้เลย ธรรมดา ทำ เห็นไหมคะ ทำ เราเขียนได้สองแบบก็คือทำธรรมดาแล้วก็ทอไม่หันอากาศมอม้า ทอไม่หันอากาศมอม้ามะดา อุปสรรค คำว่าสัก อุปสรรค เห็นไหมคะ ถ้ามีตัวสะกดออกเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดนั้นได้เลย สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี เห็นไหมคะ นอนเนนอยู่ในมาตราแม่กลนั่นเอง ตัวอย่างคำรอหันที่มีตัวสะกด เช่นคำว่า ธรรมชาติ กรรมการ ผิวพรรณ พรรคพวก คดี กรรมกร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของคำรอหันที่มีตัวสะกดกันนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ ยุติธรรม กิจกรรม สรรพคุณ ศตวรรษ วัฒนธรรม คุณธรรม ดัชนี รูปพรรณ พฤติกรรม ศิลปกรรม เว้นวรรค อารยธรรม อรรถรส คำว่าอัตนะคะ อรรถรส วีรกรรม สรรพนาม เกษตรกรรมนะคะ นี่คือคำตัวอย่างของคำรอหันที่มีตัวสะกด ตัวสะกดจะอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวสะกดของคำนั้นๆจะอยู่ด้านหลังนั่นเอง นักเรียนลองดูนะคะว่ากับคำที่ไม่มีตัวสะกดกับคำที่มีตัวสะกดเนี่ย มันอ่านอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะว่าคำที่มีตัวสะกดมันจะตามหลังด้วยตัวลอหันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำสะกดคำที่มีลอหันกันนะคะ คำว่ากรรไกรสะกดว่า กรอหัน กัน กรอไอไก กรรไกร หรือจะเป็นกอะนอกัน กอไอไก กรรไกรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปมีครรภ์สะกดว่ามออีมี คอรอหัน พอกาลัน คัน อ่านว่ามีครรภ์ หรือจะสะกดว่ามออีมี คออะนอคัน มีครรภ์ ถ้าเราสะกดกันนะคะ ในตามหลักที่เราเขียนกันนะคะ แต่อันนี้เขาสะกดมาเพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อ มันคือคำที่อยู่ในที่มีรอหันแล้วก็มีตัวการันนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าบรรจุบรอหันบันจออุจุอ่านว่าบรรจุ ต่อหรือว่าเราจะสะกดว่าบอะนอบันจออุจุบรรจุก็ได้นะคะต่อมาบรรจงบรอหันบันจออุงอจง บรรจง บรรลัยบรอหันบันลออะยอไล บรรลัยหรือจะเป็นบอะบะบะนอบอะบะบะนอบันนะคะลอไอไลก็ได้หรือบรอหันบันอันนี้คือเขาเพื่อที่จะได้รู้ว่านี่คือคำที่มีตัวรอหันนะคะต่อมาคำว่าบรรเทาบรอหันบันทอเอาเทา อ่านว่าบรรเทา อ่ะคราวนี้คำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดสรุปนะคะอ่านออกเสียงสระเป็นเสียงอะนะคะ และอ่านออกเสียงตัวสะกดเป็นมาตราแม่กลนั่นเองนะคะต่อมาคำที่ใช้รอหันมีตัวสะกดนะคะอ่านออกเสียงสระเป็นอะเหมือนกันและอ่านออกเสียงตัวสะกดตามมาตรานั้นๆของคำนั้นๆนะคะ จำให้แม่นนะคะว่าคำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดจะออกเสียงอะก็คือไม้หันอากาศและตามด้วยตัวสะกดในมาตราแม่กลแต่ถ้าคำไหนที่มีตัวสะกดปุ๊บรอหันที่มีตัวสะกด ตามออกเสียงด้วยอะและออกเสียงตามด้วยตัวสะกดนั้นๆนะคะ อ่ะทีนี้ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยขึ้นมาได้เลยค่ะพร้อมกับเตรียมดินสอยางลบไว้ด้วยนะคะ พร้อมกับเปิดไปในหน้า 78 79 วันนี้ขอทำ2หน้านะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ถ้าเปิดแล้วนะคะเดี๋ยวเราเตรียมไปเรียนกันได้เลย เอาคำแรกก่อนนะคะคำแรกก็คือเขาให้นักเรียนเนี่ยจำแนกประเภทของ มาตราไม่ใช่มาตรา เป็นคำแยกประเภทคำรอหันที่มีตัวสะกดกับไม่มีตัวสะกด เอาคำว่ามันญาติก่อน ไปทีละคำมันญาติ เป็น คำที่มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดคะ ไม่มีตัวสะกดนักเรียนสามารถเขียนลงไปได้เลยอันนี้คำนี้เขียนแล้วนะคะต่อมา ต่อมาเอาแบบไม่มีตัวสะกดก่อนนะลูก ธรรมชาติใช่ไหม ไม่ใช่เพราะว่ามันมีตัวสะกดพรรษาใช่ไหมคะ เก่งมากใช่พรรษา จัดสรรละคะลูก จัดสรรมีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีเขียนได้เลยถ้าไม่ทันสต็อปวิดีโอไว้นะคะ บรรดา ไม่มีใช่ไหมไม่มีตัวสะกด หมดยังคะ ต่อไปบรรทุกศตวรรษใช่ไหมศตวรรษ มีตัวสะกดผ่านบรรทุกใช่ไหม ใช่ไม่มีตัวสะกดเก่งมากทีนี้ที่เหลือก็คืออะไรคะ มีตัวสะกดนั่นเองธรรมชาติเขียนเลย ธรรมชาติธรรมชาติไปแล้วต่อไปเป็น ศตวรรษมีตัวสะกด และต่อไปเป็น กรรมการนั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การจำแนกประเภทของคำที่มีลอหันที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดต่อมา ถ้านักเรียนไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะลูก แล้วเขียนต่อมาหน้า79นะคะเขาให้นักเรียนเขียนคำที่อ่านเขียนคำอ่านออกของคำที่กำหนดและเขียนคำจากคำอ่านที่กำหนดให้5ข้อแรกนะคะ5ข้อแรกเป็นการเขียนคำอ่านนะคะข้อที่1วรรคอ่านว่า วรรคกอไก่สะกดนะคะมีตัวสะกดนะคะต่อมาข้อที่2คำว่าอะไรคะ เก่งมากเลยคำว่าบรรเทา อ่านว่าบรรเทา ต่อมาคำว่า สร้างสรรค์ อ่านว่าสร้างสรรค์ ต่อมา ทำอะไรคะ ธรรมดาอ่านว่าธรรมดา ข้อที่5พร้อมศัพท์ อ่านว่า พร้อมศัพท์ ต่อมาตอนที่2ก็คือเขียนเป็นคำเขาให้คำอ่านมานักเรียนก็เขียนเป็นคำที่ถูกต้องนั่นเองนะคะคำที่1คำว่าอะไรคะ เก่งมากเลยคำว่ามันญาติเขียนแบบนี้ที่ถูกต้อง ข้อ2พันอะไรคะ พรรษาเก่งมากเลยเขียนว่าพรรษา ข้อ3อ่านว่าอะไรคะ วรรณยุกต์เก่งมากเลยอ่านว่าวรรณยุกต์มีต่อเต่ากรันด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่4บรรยากาศเขียนแบบนี้ และข้อที่5พักพวกเขียนแบบนี้นะคะถ้าไม่ทันให้อย่าลืมหยุดวิดีโอไว้แล้วเขียนได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว2หน้านี้ไม่ต้องส่งมานะคะไม่ต้องส่งมาเดี๋ยวเราจะนัดเก็บแบบฝึกหัดสิ้นเดือนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทยนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ไม่ต้องส่งมานะคะ เดี๋ยวจะนัดเก็บแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยคุณครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ